ตัดฟืนเผาถ่าน อันนี้เขาก็ทำเองนะรถเนี่ย ลูกชายใหญ่ทำเอง ทำเอง นี่ตัด จะเผาฟืน เอาลง เอาลงท่อ ก็ไปเจริญเนาะ
คือคือยังคม
ดอกลาบให้
นั่นเลย
อืม
กระกระเอ้ยกระเดะ
ก็กันนี่ให้ก็ดอกลาบเฮ้ย
นี่ให้กินฟักทองแล้วนะคะ พรุ่งนี้จะจับแล้วนะคะ บ่อนี้ ต่างกัน เอ่อ ประมาณ กี่วันเนาะ บ่อนู้นยังเล็กอยู่ อันนี้ลงก่อน อันนี้จับวันที่ยายมาวันก่อนนะ ที่ยายมาจำไหมฮะ มาถึง ประมาณวันที่เท่าไหร่เนาะ วันที่สิบเลย วันที่เท่าไหร่ก็จับเนี่ยบ่อนี้ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะได้กี่กิโลตายเยอะเลยเพื่อนๆ ใส่ใส่คือใส่ผสมกันทีนี้ไอ้เล็กๆมันตาย ตายกันทุกคนนั่นแหละเลี้ยงยาก ถ้าไม่ตายนะไม่ต้องทำอะไรเลยเลี้ยงแต่อันนี้ก็สบายละ กิโลละสองร้อยเพื่อนๆ เริ่มถูกแล้วแต่ก่อนขาย ขายได้กิโลละสองร้อยสามสิบเนาะจิกโรงนะไม่ใช่จิ้งหรีด จิ้งหรีดเขาขายโลละร้อยโลละร้อยยี่สิบ ไอ้จิ้งหรีดดำจิ้งหรีดอะไรเนี่ยอันนี้เขาเรียกจิกโรง ตัวมันจะใหญ่ เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จับละให้ล้างท้อง ให้เขากินฟักทองให้ไข่เหลืองสวย คนอื่นเขาให้กินวันเดียวยายพรให้กินสองวัน กิน เมื่อวานก็กินวันนี้พรุ่งนี้ก็จับ บ่อนู้นก็เยอะเยอะมากแต่ก่อนก็เยอะนี่เห็นไหมมันตายหมด เดี๋ยวรอรุ่นกันพรุ่งนี้จะได้เท่าไหร่ จินตราทำน้ำยาป่านะคะ กินแต่เช้าเลยวันนี้ วันนี้วันไหนอ๋อ วันนี้วันศุกร์เอ็งออยเวซี่ไงนะเอ็งจับไงตึ๊ด
เอ้ยสี่สิบเอ็ด
อืม
จับไงอาตุ
พรุ่งนี้ยายพรจับ กิน คนอื่นเขาอิ่มแล้ว
บ้านแพรมระมุยวิ่งแล้วนุ่มใหม่
เสย
มระ
อุ้ยจำทงไงอันยังแบะยอดมะระมัว
นู้ตะเบ๊ะตะบัง
บวกคนอันอื้อออก ยอดมะระแต่ไม่รู้ว่าจะกินกับอะไร จีนยังไม่ได้ตำขนมจีนกระชายกินนานมากแล้วนะเนี่ย
จำเวียมัว
เนาะเนาะ เสยจำเองโมไปนะ
จำเวียมัวรถนุ่มมัวนะ กินกินอยู่กับบ้าน
เออไม่ได้กินนานแล้วนะไอ้กระชายขนมจีนเออเดี๋ยววันนั้นตามโทรไปบอกฉันล่วงหน้านานๆเลยนะฉันจะเก็บยอดมะระนะ
ไปดอกเปียจิ๋วเกิดเนาะหยอดมาละ
อืมมันไม่พอกินหรอก คนเองเยอะค่ะเอามาปลูกแค่สองต้นนะ
คนเดียว
<laughs>
มาจบคลิปทำมาซอยเรียกนุ่มเรียกร่างเหรอ
สวยมากขนาดอัน อันต้องตัดอันต้องมาคลิปมาอันคุยใส่ลงมือปรังอย่าใส่เอ้ยใส่เอ้ย กี่เด้งกี่สะดำเด้งเรื่องเนาะกี่มันสลดพวกยืนเอ้ยเนาะกี่มันเด้งเรื่อง
เออ
อะไรเหรอ
อะไร
มันละพม่า ไอ้
ไอ้ตัววัวตัวหมดเมื่อยมัดเสีย
พม่าเกพม่ามันไอ้ขัดจิกโรง
ไอ้คุณเองก็สร้อยคุณเองก็ลกคุณเองก็เกิดน้องคนนี้ เจ็บเจ็บก็เกิดเนาะ
ยายนั่นก็รู้จักทำเนาะยายลงอ่ะ
เออ
เออ มีการยื่นฟันละ ตาสุดท้ายมีการยื่นฟันหลอใส่อีกว่ะมาจากอะไรนะ เขมรเหรออะไรกัมพูชา
คอมเมนต์
อ้าวมันไม่ใช่มะเขือมะเขือนี้บอก
อะนะ ก็มะเขือนี่
ไอ้ฝนว่าอะไรนะเออ
ไอ้นั่นมันอยู่ข้างหน้าสามต้น
อืมอืมอืม
คราวนี้ไม่ต้องล้างแล้วคราวนี้ไม่ได้กันขนม
มาเต็มรถเลยไป
นี่กินเมี่ยงตะลิงปิง
มาซ้ำนี่แหละ ไปสืบนั่น มาแค่สี่คนเท่านั้นล่ะ
มาสามเอง
เมื่อกี้กำลังโทรมั้งบ้านหลังไหนบ้านหลัง
บ่ายโมง
นี่เองก็จำตะบงมามามาหาจิ้งหรีดบอว่าเงี้ยจับพรุ่งนี้ว่าเงี้ย เฮ้ยคือมามาเมื่อวานนะเสียงโอ้ย
เออเมื่อวานโคตรแบบ ยกกระกระดัง
เออ
หาต้นมะกรูด
ที่ทำมันจูกินที่ทำมันจู
มันอยู่
แม่ขนมเส้นยาวๆไหม
ขนมเส้นยาวๆอะไรคะ
อยู่ไอ้นุ
กระดัง
เดี๋ยวคนลุกเลย
เด็กแต่สปื้อเนาะ
อืม
อืม มะเขือเปราะ
ตะลิงปิงค่ะตะลิงปิง
กินไหม
อืมกิน
แม่
เอาไว้ก่อน
มันเปรี้ยว
ไม่กินอันนี้อยู่
เออเล่นอยู่นั่นแหละ
หนูก็กินสิ ปิงนะฮะ อืมอะไรบางอะฮะ อายเปรี้ยวมากเลย เปรี้ยวโคตรๆเลย
มันเท่าจู่เลย
ยังก็โค้งมากเลย
อืม มันเซาจูโอ้วันนั้นจินตราใส่เสื้อสวยเลยในกล่องสวยมากเลย
แม่จ๋าเอา
อืม อืม
แม่อันนี้เอา แม่เอาเอา
อืม
เส้นออกหน่อย
คนได้ที่หลายจานจะเจียไหมก็ก่อย
เอาหันหลังเอาอันนี้หันหลังไว้ข้างหลังเวลามาก็หันหลังเปิด
เออนี่ไง จะหายแต่อยู่ข้างล่างแล้ว
พรุ่งนี้จินตราจะรวยแล้วได้นะพรุ่งนี้จินตราจะรวย
เกยสิป้อนเลย คน
อีคนได้เงินอีก
ถ่าย
โอ้
แล้ว
พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยแม่ละลอตเตอรี่เขาพูดนะพรุ่งนี้รวย
บ่แม่นของอีฝน
ของใคร
ขนาดนี้กำลังหันได้จิน
เด็กๆเด็กๆเด็กๆมันดูจะปโอนติด
อากาศมันไม่ค่อยถึง